แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 19 สิงหาคม 2567 มาอัปเดตประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้นะคะ ล่าสุดนายภูมิธรรมเวชยชัยปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ประชุมครม.รักษาการในวันพรุ่งนี้ 20 สิงหาคม เปิดสถานะยังได้รับเงินเดือนแต่ยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สิน อำนาจรักษาการนะคะ อำนาจรักษาการบริหารราชการแผ่นดินเท่าที่จำเป็นเกิดสถานการณ์คุกคามความมั่นคงของชาติ ประกาศภาวะฉุกเฉินกฎอัยการศึกได้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ 19 สิงหาคม 2567 นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี ได้ให้สัมภาษณ์ว่าในวันพรุ่งนี้ 20 สิงหาคม จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เป็นไปตามปกติ โดยรายงานข่าวแจ้งว่าการประชุมครม.เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของครม.ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ทั้งนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ในวงเล็บ 4 เป็นเหตุให้รัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 167 ในวงเล็บ 1 ครม.ที่เหลืออยู่จึงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าครม.ที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามมาตรา 168 ในวงเล็บ 1 สำหรับแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของครม.ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินสิ้นสุดลงเฉพาะตัวดังนี้ สถานะของครม.และรัฐมนตรีนะคะครม.สิ้นสุดลงแต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ไม่เรียกรักษาการและได้รับเงินเดือนแต่ยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินครม.ยังคงมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศเท่าที่จำเป็นทุกประการ กรณีมีสถานการณ์คุกคามความมั่นคงของชาติ ย่อมมีอำนาจหน้าที่ที่จะประกาศมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติ เช่น ประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศกฎอัยการศึก ท้ายสุดการลงชื่อตำแหน่งของรัฐมนตรียังคงลงชื่อในตำแหน่งเดิมไม่ใช้เป็นการรักษาการหรือรักษาการในตำแหน่งนะคะ หลักการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี เรื่องที่เป็นนโยบายใหม่ซึ่งมีผลผูกพันคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไม่ควรพิจารณา เรื่องที่จำเป็นเร่งด่วน หรือเรื่องที่ต่อเนื่องให้พิจารณาดำเนินการเป็นเรื่องๆไป ทั้งนี้ข้าราชการการเมืองที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการการเมืองปี 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติม กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีปี 2546 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ผู้แทนการค้าไทยตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยผู้แทนการค้าไทยปี 2552 และที่แก้ไขเพิ่มเติม และคณะกรรมการที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งตามมาตรา 11 ในวงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ปี 2534 และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ต้องพ้นจากตำแหน่งไป ซึ่งหากจะให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ให้ดำเนินการแต่งตั้งตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด อัปเดตนายภูมิธรรมเวชยชัย ถกครม.รักษาการในวันพรุ่งนี้เปิดสถานะยังได้รับเงินเดือน ไม่ต้องยื่นทรัพย์สินนะคะ อัปเดต 19 สิงหาคม 2567